ครับผมช่างสอนวงศ์สว่างนะครับ วันนี้ เปิดแพ็คครับ ได้เลิกเปิดแพ็ครถคันนี้ส่งมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ ส่งจากจังหวัดพิจิตรตะพานหินนะครับก็ วันนี้ก็ถึงคิวครับถึงคิวก็ได้เลิกเปิดนะครับ เปิดแพ็คกัน นะครับ จะได้ ตรวจดูว่าอะไร เสีย นะครับ นี่ครับแพ็คมาอย่างดีไปรษณีย์ส่งถึงบ้านบริการดีครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปรับที่ไปรษณีย์เลยครับมีรถมาส่งให้ถึงที่เลยนะครับ ก็ แต่ว่าไปรษณีย์อันนี้มาจากหลักสี่นะครับไม่ได้ส่งจากบางซื่อนะครับ พอร้านช่างสอนอยู่บางซื่อนะครับ บางซื่อ แต่ว่าส่งจากหลักสี่มาเลยครับ เขา เรื่องบริการเดี๋ยวนี้ก็ ไม่น้อยหน้ากันครับ ไม่งั้นเอกชนก็เอาไปกินหมด ครับก็แกะกัน แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะรื้อนะครับเพราะว่าคันนี้เคยเขาได้ทำมาจาก แถวบ้าน จากจังหวัดพิจิตรมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะรื้อ ได้ทำการถอด นะครับ ถอดเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเปิดแพ็คเฉยๆนะครับ มีอะไร ครับแค่นี้ก็ซ่อมได้แล้วครับ ครับสำหรับ พวกช่วงหน้านี้ก็ปล่อยไว้ตามนี้เลยแล้วเวลาแพ็คกลับจะได้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ นะครับ ครับนี่ก็เป็นคลิปเรียกว่าเปิดแพ็คนะครับแล้วช่างสอนวงสว่างครับสำหรับช่วงนี้แค่นี้ก่อนครับแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอสำหรับการวิเคราะห์การซ่อมอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับและช่วงนี้ก็เป็นช่วง ก่อนซ่อมนะครับฟังเสียงดูนะครับ รถที่ส่งมา Spark 135i ครับ เสียงนี้น่าจะเป็น เหมือนเสียงข้อเหวี่ยงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะถอดดูครับ ครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาดูของเสีย ครับมาวิเคราะห์ของเสียนะครับ คือ รถคันนี้ ได้ทำจาก ที่อื่นมาแถวใกล้บ้านเจ้าของรถนะครับ แล้วก็ ยังจบไม่ลงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูของเสียเริ่มจาก นี่แหละครับข้อเหวี่ยงดังนะครับ ตรงนี้น็อตรูด นะครับ น็อตตัวนี้รูดไปเลย เกลียวไม่มีเลยนะครับ รูดขึ้นรูดขึ้นรูดลงได้นี่แหละครับเกลียวไหลมาเป็นเส้นอย่างนี้เลย นะครับ ข้อเหวี่ยงตัวนี้เป็นรอย เกลียวล้มไปหมดเลยนะครับ แล้วเกลียวด้านซ้ายนี่ก็ด้านหัวจัดไฟก็ ลอยไปเจียไปปาดมาครับลูกปืนนี่หลวมนะครับ ลูกปืนนี่หลวมโยกได้ดังคักคักแล้วตัวนี้หลวมก็ยิ่งดังกันใหญ่นะครับส่วนก้านนี้เป็นของเทียมนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ด้านซ้ายของเครื่องเนี่ยจะไม่มีตัวหนังสือเลยในร่อง ครับแต่ด้านขวาก็จะมีคำว่า 5YP คือมีรหัส 5YP อยู่ตรงนี้นะครับ 5YP เอาหัวลงต้องหัวขึ้นแบบนี้เวลาอ่านจะได้อ่านออก ครับ นี่คือรหัสโค้ด ของก้านสูบนะครับ แต่ถ้าเป็นก้านของแท้ ก็จะให้ดูว่า นะครับด้านนี้จะเป็น 5YP ครับ ตัวหนังสือจะชัดเจน ครับจะคมแล้วก็ทางด้านซ้ายของเครื่อง ของข้อเหวี่ยงก็จะมีรหัส เลข อีกตัวหนึ่ง นะครับให้ดูชัดๆว่ารหัสนั้นก็คือเลข45นี่นะครับ45ครับและก้านก็จะมีความเฉียบจะไม่หนาเตอะตะนะครับ ถ้าเปรียบกันแล้ว ดูให้ดีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก้านเทียม นี่ก้านแท้ นะครับ ต่างกันนะครับ พวกรูพวกอะไรก็จะ เทอะทะไปนะครับ และสีก็ไม่เหมือนกัน ครับ อันนี้สภาพข้อเหวี่ยงอันนี้ยังดีอยู่นะครับ อันนี้ของ เกลียวก็ยังไม่เสียนะครับ แต่ข้างซ้ายก็ยังสวยนะครับ ก็ แจ้งเจ้าของรถนะครับ แล้วสิ่งที่ น่าจะทำไปเลยก็คือตัวนี้ครับ นี่ครับสึก ไปเกือบครึ่งแล้วครับ อันนี้ก็คือราวสเตอร์ นะครับราวสเตอร์หน้า หรือว่าราวเกียร์นะครับสึกไปเยอะแล้วครับ ดูอีกอันหนึ่งนะครับเปรียบเทียบกัน ครับ อันนี้ยังเต็ม ครับ เนื้อเต็ม นะครับ ออกมาเต็ม แต่นี่มามันสึกแล้ว ก็คงใช้ได้อีกไม่นานก็คงจะรูดนะครับ อีกไม่นานจะรูดแล้วเราก็จะต้องเสียเวลาผ่าใหม่ แต่อันนี้ยังดีๆนะครับ ก็ อันนี้ก็รายงานเจ้าของนะครับ ส่วนลูกสูบก็ตีปอกมา เป็น ลูก 54.5 ครับ 54.5 มิลก็ จริงๆก็ใช้ได้แหละครับ แต่ว่ามันเป็นลูกเทียมนะครับ ลูกเทียมแล้วแคมตัวนี้ก็สึกนะครับ ตรงร่องนี่ครับ ตรงนิ้วโป้งหัวนี่นะครับ มันลาย นะครับ ลายเห็นไหมครับ อย่างนี้ทำให้ดัง ครับ แล้วร่องยกวาล์วก็สึกแคมนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ แต่มีครับช่างสอนมีเยอะ ครับ ส่วน คลัตช์นี่รอยเปลี่ยนมาใหม่ คลัตช์3ก้อนนี้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ แต่ว่ากระโหลกนี่ก็ใช้ได้ก็ใช้ไปไม่เป็นไรครับ ครับเสื้อคลัตช์วันเวนี่ก็เปลี่ยนมาใหม่แล้ว ครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรพวกวาล์วก็เดี๋ยวจะบดวาล์วให้ใหม่ บดวาล์วแล้วก็เปลี่ยนซีลกั้นวาล์วให้ใหม่เลย ครับ ก็คงไม่มีอะไรระบบคลัตช์ก็ โอเคครับ เดี๋ยวจะไล่เก็บให้นะครับ คือแรกๆที่ทำก็มีต้องทำข้อเหวี่ยงใหม่ นะครับข้อเหวี่ยงซ้ายขวานี่ไม่ดีจะเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเอาข้อเหวี่ยงดีๆใส่แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อใหม่เปลี่ยนก้านใหม่ และให้ดีก็ต้องเปลี่ยนแกน เกียร์ด้วยนะครับส่วนเสื้อนี่เดี๋ยวจะก็ปรึกษาเจ้าของดูนะครับว่า จะอัพไหมหรือว่าจะใช้ยังไงนะครับก็อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์นะครับที่ดังเขย่าเกลียวกราวมานะครับ ก็คงจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้ เรามาเสนอคลิปวิดีโอ กับ รถ Yamaha Spark 135i ครับ คันนี้รถมาจาก มาตะวันหินจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็มา ทำเยอะครับ ที่ มีวิดีโอตอนวิเคราะห์ ทีแรก ที่เครื่องดังนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็ทำไปเยอะครับมีทำข้อเหวี่ยงไม่ดีหลวม นะครับ น็อตหัวข้อเหวี่ยงลูดตรง ที่คลัตช์ออโต้ นะครับ แล้วก็ลูกปืนข้างข้ออัดใหม่ก้านสูบเปลี่ยนใหม่ นะครับ ทำหมดเลยครับแล้วก็อัพเป็นลูก 58.5 นะครับ 58.5 ก็เท่ากับประมาณ100เกือบ160 ซีซีเลยครับ155 158 ซีซีประมาณนั้นครับ ครับนี่ครับเปลี่ยน ให้ดูนะครับเยอะเลย นี่เสื้อสูบนะครับ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนลูกใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้ ที่มันสึกไปนะครับเกินครึ่งแล้ว สึกไปเยอะแล้วครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงเปลี่ยน ยกเลยนะครับทางนี้หัวนี้ไม่ดีแล้ว ครับแล้วก็ทางนี้เกลียวไม่ดี นะครับทางด้านคลัตช์เกลียวไม่ดีนะครับสปริงวาล์วเปลี่ยนนะครับ แคมก็เปลี่ยนให้นี่ครับแคมเปลี่ยน ครับ แคมนี้ก็เป็น มือสองพวก Spark i นะครับของช่างสอนมีเยอะครับเปลี่ยนนะครับไม่คิดเงินครับแคมนี้ให้ฟรี เปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ครับนี่ครับน็อตตัวนี้ครับที่รูดเกลียวไม่มีเลยนะครับตัวนี้มันหลุดออกมาเลยนะครับเนี่ยทำให้ดังนะครับวิ่งเข้าวิ่งออกได้คลัตช์ไร้การควบคุมนะครับ และตัวนี้ก็ ล่องลึกมากนะครับอันนี้เป็น ชามคลัตช์ออโต้ลึกมากแล้วครับช่างสอนก็หาเป็นมือสองใส่ให้คิดเป็น400 บาทเองครับ มือสองสภาพดีหน่อยหัวฉีดก็เปลี่ยนครับ หัวฉีดเปลี่ยนจาก Spark นะครับจาก Spark ติดขัดนิดหน่อยนึกไม่ออก กำลังนึกเรื่องอื่นอยู่ครับ ครับเนี่ยครับ Spark 135เปลี่ยนมาเป็น R15 ให้มันเสถียรกันตอนนี้ก็ดีแล้วครับ ครับดีแล้วครับพวกปะเก็นพวกซีลปั๊มน้ำก็ซ่อมบำรุงให้นะครับครับแล้วก็นี่ก็ยางกันกระชากนะครับก็เปลี่ยนเอาของ 2ND ใส่ให้ คือ Exciter นะครับแล้วก็ดุมสเตอร์นี่ก็เปลี่ยนนะครับดุมสเตอร์นี่เสียนะครับ เปลี่ยนดุมสเตอร์ใหม่เปลี่ยนมันจะมีลูกปืนด้วยอะไรด้วยเนี่ยหลวมพวกเค้กนะครับมันเสียมันดังหมดแล้วครับก็เปลี่ยน เยอะเลยครับคันนี้นะครับ อีกครั้งมีพวก ระบบตัวตั้งโซ่ราวลิ้นก็ทำเป็น manual ปรับมือให้นะครับ ระบบไฟ นะครับ ไฟเกียร์4อะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนให้หมดมันขาดมาก็เปลี่ยน อะไรไม่ดีก็ แถมแจกกันไปนะครับ หลายๆอย่างลบโค้ดใน ECU ให้ครับ100 กว่าตัวนะครับติดโค้ดอยู่3ชนิด100 กว่าตัวนะครับ เนี่ยทีนี้ดุมสเตอร์ก็แน่นดีอะไรดีหมดแล้วครับสเตอร์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับสเตอร์ก็ใช้สเตอร์เดิมไปก่อนนะครับปรับแต่งพวกหางปลาพวกอะไรทำให้ใหม่หมดนะครับตั้งคอหลวมครับคอหลวมตั้งให้ใหม่ครับขับแล้วมันกึกกึกกักเสร็จแล้วช่างสอนไปลองขับดูนะครับไม่ค่อยดีก็เลยมาปรับตั้งคอให้ใหม่ครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้ฟังเสียงดูครับ เงียบแล้วครับ ถ้าเทียบกับตอนที่ ก่อนรื้อดังมาก <laughs> เขาโคกดังลั่นเลยนะครับตอนนี้เงียบกริบเลยครับไม่ได้ยินเสียงแล้วครับ เร่งติดมือครับฟิวๆเลยครับ ครับ ก็เป็นประมาณ158 ซีซีนะครับก็ดีแล้ว นะครับจบ ทุกอย่างเรียบร้อย คงจะต้องส่งกับ อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ ให้กับ เจ้าของ ได้ ไปใช้อย่างมีความสบายใจนะครับ ส่งมาก็หวังว่าจะให้ดีที่สุดก็เก็บให้หมดเลยครับเก็บหมดทุกอย่างเลยนะครับกลับไปก็พร้อมใช้เลยนะครับ ทั้งบทวาล์วขยายช่องวาล์ว ฝาสูบเก็บงานให้หมดซีลกั้นวาล์วนะครับ โอเคหมดแคมเคิมเปลี่ยนใหม่เงียบกริบนะครับ ครับดีแล้วครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark 135i นะจังหวัดพิจิตรตะพานหินคันนี้เพียงเท่านี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับก่อนลาไปก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสอนวงสว่างนะครับทั้ง2ช่องช่อง1ช่อง2นะครับและ Facebook นะครับ YouTube 2ช่อง Facebook อีก ที่หนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมานะครับคอมเมนต์มาได้ถามปัญหาได้ตอบทุกคนตอบทุกท่านนะครับที่ถามมาครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่าง